สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia มาติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลาน และโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนมหาราช เขตพระนครกรุงเทพมหานครกันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับผู้บริหารสำนักการโยธากรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า ขณะนี้โครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานคืบหน้าร้อยละ 15 และโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนมหาราชคืบหน้ากว่าร้อยละ 18 มั่นใจว่าทั้งสองโครงการจะสามารถดำเนินการก่อสร้างได้เร็วกว่าแผนที่กำหนดไว้ ซึ่งคาดว่าหากแล้วเสร็จทั้งสองโครงการนี้ จะมีส่วนสำคัญรองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างประเทศ ที่ปกติเข้าชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวังไม่ต่ำกว่า 35,000 คนต่อวัน เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2564 นายไทวุฒิขันแก้ว ผู้อำนวยการสำนักการโยธากรุงเทพมหานครพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า และประชุมวางแผนเร่งรัดโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลาน และโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนมหาราช เขตพระนครกรุงเทพมหานคร โดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมงานและผู้รับจ้างโครงการให้การต้อนรับและร่วมลงพื้นที่ โดยสำนักการโยธากรุงเทพมหานครระบุว่าความคืบหน้าล่าสุดปัจจุบัน โครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานดำเนินการก่อสร้างไปแล้วโดยมีความคืบหน้าร้อยละ 15 และโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนมหาราชคืบหน้าแล้วกว่าร้อยละ 18 ซึ่งทั้งสองโครงการสามารถดำเนินการก่อสร้างได้เร็วกว่าแผนที่กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามผู้อำนวยการสำนักการโยธายังคงผลักดันให้โครงการดังกล่าวเดินหน้าก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญา ซึ่งหลังจากการลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยหน้างานแล้วเสร็จผู้อำนวยการสำนักการโยธาได้มีการประชุมวางแผนเร่งรัดงานก่อสร้างทั้งสองโครงการ พร้อมทั้งสั่งการให้ผู้รับจ้างเร่งรัดงานเสาเข็มเจาะและงานขุดก่อสร้างโครงสร้างค้ำยัน อย่าให้ล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดไว้ รวมไปถึงให้เพิ่มมาตรการในการป้องกันผลกระทบจากการก่อสร้าง ทั้งต่อสิ่งปลูกสร้างรวมถึงผลกระทบด้านมลภาวะที่อาจก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 15 และเพิ่มมาตรการความปลอดภัยบริเวณโดยรอบพื้นที่โครงการก่อสร้าง เพื่อป้องกันมิให้ส่งผลกระทบต่อประชาชน และกำชับให้เจ้าหน้าที่ควบคุมงาน ประสานผู้รับจ้างให้มีการตรวจสอบรายงานอย่างเคร่งครัด ให้เป็นไปตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่กลับมาแพร่ระบาดหนักในขณะนี้ สำหรับโครงการนี้หากกรุงเทพมหานคร โดยสำนักการโยธาดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ ก็จะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง เป็นจำนวนมาก เฉลี่ยวันละไม่ต่ำกว่า 35,000 คน อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดผลกระทบด้านการจราจร เพิ่มความปลอดภัยในการสัญจรของประชาชนและนักท่องเที่ยว ช่วยจัดระเบียบให้เกิดความปลอดภัยในการสัญจร ไม่ต้องเดินข้ามถนน รวมถึงเป็นการปรับสภาพแวดล้อมของพื้นที่บริเวณสนามหลวงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงามสมกับเป็นสถานที่สำคัญของประเทศชาติ สำหรับรายละเอียดโครงการประกอบด้วย 1. โครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานจำนวน 2 จุด วงเงิน 945 ล้านบาท ระยะเวลาก่อสร้าง 540 วัน ได้แก่อุโมงค์ทางเดินลอดหน้าพระลานจุดที่ 1 ระยะทาง 96 เมตร พื้นที่รวม 6,280 ตารางเมตร พร้อมห้องน้ำชาย 21 ห้อง ห้องน้ำหญิง 55 ห้อง โถงพักคอย ทางเดินและอาคารกองอำนวยการ และอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานจุดที่ 2 ระยะทาง 37 เมตร พื้นที่รวม 350 ตารางเมตร พร้อมงานก่อสร้างระบบสุขาภิบาล ระบบระบายน้ำ ระบบไฟแสงสว่าง ระบบระบายอากาศและปรับอากาศ ระบบจราจร และงานปรับภูมิทัศน์ และงานอื่นที่เกี่ยวข้อง 2 โครงการก่อสร้าง อุโมงค์ทางเดินลอดถนนมหาราช วงเงิน 180 ล้านบาท ระยะเวลาก่อสร้าง 360 วัน ระยะทาง 90 เมตร พื้นที่รวม 1,146 ตารางเมตร พร้อมห้องน้ำชาย 15 ห้อง ห้องน้ำหญิง 20 ห้อง โถงพักคอย ทางเดินและงานก่อสร้างระบบสุขาภิบาล ระบบระบายน้ำ ระบบไฟแสงสว่าง ระบบระบายอากาศและปรับอากาศ ระบบจราจร และงานปรับภูมิทัศน์ และงานอื่นที่เกี่ยวข้อง มูลค่าการก่อสร้างของทั้งสองโครงการอยู่ที่ 1,125 ล้านบาท โดยโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลาน ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 540 วัน คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงต้นปี 2565 และโครงการที่ 2 โครงการอุโมงค์ลอดถนนมหาราช ใช้เวลาก่อสร้าง 360 วัน คาดว่าแล้วเสร็จในช่วงปลายปี 2564 กรุงเทพมหานครเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก ติดต่อกันมาหลายปี การสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว จะสร้างความประทับใจ และจูงใจให้นักท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวอีก พร้อมบอกปากต่อปาก โดยไม่ต้องไปเปลืองงบประมาณในการโปรโมทการท่องเที่ยว และการท่องเที่ยวนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังวิกฤตโควิด -19 ดังนั้นต้องเร่งจัดการกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกนี้ โดยเฉพาะต้นเหตุของการที่เกิดปัญหาขึ้นมา นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคน และเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยบางคน ที่ปล่อยให้มีการเปิดบ่อน ปล่อยให้มีการลักลอบข้ามแดน และลักลอบขนแรงงานต่างด้าว หากนายกรัฐมนตรีจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้เร็วเท่าใดก็ยิ่งเป็นโอกาสที่การท่องเที่ยว และเศรษฐกิจของไทยจะฟื้นตัวเร็วมากขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญประชาชนจะได้หายใจโล่งจมูกกันสักที หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ